พี่ต่อ ถึงขนาดจับมันมัดตาสั่งนี่มันไม่แรงไปหน่อยเหรอวะ
อ้าว ก็มันบอกเองไม่ใช่เหรอมันไม่ได้ยินหรือไง พี่รู้สึกเหมือนพี่ใกล้จะตาย ก็ต้องให้มันตายจริงดิวะ
แล้วเกิดมันฟื้นขึ้นมาแล้วรู้ตัวเองว่ามันอยู่ในผ้าห่อศพอย่างนี้แล้วมัดตาสั่งนี่เกิดมันช็อกตายขึ้นมาทำไงวะ
คนอย่างพี่ยมไม่มีวันช็อกตายหรอกเต็มที่มันก็แค่ช็อกแล้วก็ฉี่ราด เป็นไงพี่ยุทธ
เรียบร้อยพี่น้องครับเอาแค่นี้พอนะฮะคร่าวๆผมมัดจริงไม่เป็นพี่น้องครับแต่ถ้าน้องต่อกลัวไม่สมจริงเชิญสัปเหร่อมามัดให้มันเลยพี่น้องครับ
นี่ขนาดมึงมัดไม่เป็นมึงมัดเนียนขนาดนี้เลยบอกตรงถ้ามึงไม่เขียนคอลัมน์นี่มึงไปเอาดีทางสัปเหร่อได้เลยนะหุ่นมึงให้ด้วย
ไม่เอาเลยครับกลัวผี
เอาแค่ให้มันดิ้นออกจากโรงไม่ได้ก็พอแล้วพี่
รับประกันเลยพี่น้องครับมือกับขามันเนี่ยดิ้นออกจากโรงไม่ได้แน่นอนพี่น้อง
เยี่ยม
ดีแหละคนช่วยๆอย่างไอพี่ยมมันต้องโดนอย่างนี้
นั่นน่ะสิไอเราก็นึกว่าเป็นลมจริงๆที่ไหนได้แกล้งเป็นลมจีบสาวอ่ะ
เออพี่ต่อแล้วให้น้องใบหม่อนเขาวางยาพี่ยมเนี่ยแล้วถ้ามันฟื้นขึ้นมามันไม่เอาเรื่องน้องเขาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดงั้นไม่ถูกเว้ยน้องเขาไม่ได้วางยาเว้ยน้องเขาแค่ชงใส่แก้วแล้วยื่นให้มันที่เหลือมันกินเองอย่างนี้ไม่ได้วางยา
ใช่ไม่ต้องไปกลัวเลยว่าไอ้พี่ยมเนี่ยมันจะไปเอาเรื่องน้องใบบ่อนเขาได้เพราะอย่าลืมนะเว้ยว่ามันถึงขั้นแกล้งเป็นลมเพื่อไปกอดน้องเขาน้องเขาต่างหากไม่เอาเรื่องมันเนี่ยก็บุญแค่ไหนแล้ว
อืมก็จริงเนาะ
งั้นแบบนี้เราแกล้งพี่ยมได้เต็มที่เลยสิ
ถั่วต้ม
พี่ต่อ มัดตาสั่งแค่นี้มันไม่สะใจหรอกเราแกล้งเผามันเลยด้วยไหม
มึงเนี่ย
โอ้ยไอยมเอ้ยทำไมคนรักมึงทั้งออฟฟิศเลยวะพี่น้องครับ
เอาไหมพี่ต่อ เราอะแกล้งเอามันใส่โลงแล้วก็เผามันไปเลย
ไอเดียดีว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ก็บ้าจี้ มึงจะเคิร์มตามพี่ออมจริงดิ
ก็ตอนแรกกูก็สั่งโรงมาให้มันเฉยๆนะแต่พอไอออบอกให้เผา เผาเลยดีกว่าวะ
พี่ต่อมึงถึงขั้นสั่งโลงมาแกล้งมาเลยเหรอ
กูอยากให้มันสมจริงกูกลัวเดี๋ยวมันไม่เชื่อ
จริงดิ
สวัสดีครับพี่มาแล้วครับ โอเคพี่ขึ้นมาเลยเฮ้ยแล้วอย่าลืมเอาผ้าห่อโลงศพมาด้วยนะพี่นะเดี๋ยวประชาชนก็จะแตกตื่นหมดว่ามีคนตายในตึก แล้วผมบอกรปภไว้แล้วว่าจะใช้โรงเพื่อมาเป็น prop ถ่ายแบบอะ แล้วบอกแบบนี้แล้วกันโอเคพี่เดี๋ยวเจอกันครับ
เย็บเปียดมันสั่งโลงมาจริงด้วยว่ะ
โรงก็มาแล้ว ขาดไฟสินะ ไอ้วอก มึงไปซื้อนี่แม่กูหน่อย Blow Torch ไอ้ไฟ burn ซูชิอ่ะ
โอ้โห นี่มึงใจคอมึงกะจะ burn มันเป็นซูชิเหรอพี่ยอมมันเป็นคนนะเว้ยไม่ใช่ปลาแซลมอน
โอ้มึงอย่าไปกลัวไปซื้อมาให้กูเถอะนะ ไป
โอ้งานนี้กูได้กินจระเข้ย่าง
เอาอันแรงๆนะ
อยากจะเห็นหน้ามันเหมือนกันนะครับพี่น้องครับตอนที่มันตื่นขึ้นมาเราเห็นว่าตัวเองนอนอยู่ในโรงมันจะทำหน้ายังไงวะพี่น้องครับ
โอ้หน้ามันจะเป็นไงพี่ หน้ามันก็จะเป็นอย่างนี้
แหม สะใจล่วงหน้า มีแต่ทำให้คนอื่นเขาทำหน้าอย่างนั้นมึงไอ้ยมเอ้ยสมน้ำหน้ามึงจริงเชียว
จ้าป้ากำลังจะไปหา อืมแต่ขอแวะบ้านชูแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ล้อเล่นนะกำลังจะเอาเงินไปเข้าแบงค์ จ้า เดี๋ยวรีบไปนะ
นั่นไงเก็บเงินได้แล้วไม่ยอมเรียกเจ๊มิ้นแสดงว่ามันเป็นพวกมิจฉาชีพชัวร์
พี่คะ
ครับ
พี่คะอ่า พอดีพี่คนเมื่อกี้อะค่ะเขาทำเงินตกไว้เดี๋ยวพี่เขาต้องกลับมาอีกแน่ๆเลยค่ะงั้นส้มโอฝากคืนเงินพี่เขาด้วยนะคะ
ครับครับได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
เห็นหรือยังเห็นหรือยัง ว่าน้องเขาไม่ใช่มิจฉาชีพอย่าเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐาน
เออ
ลืมกุญแจรถไว้ในห้องน้ำเปล่าวะ
เออพี่คะ
คะ
พอดีว่าเมื่อกี้พี่ทำเงินตกไว้อะค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วหนูเก็บได้แต่ฝากพี่เขาไว้ในร้านแล้วนะคะ
โอ้ยเหรอคะขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เป็นไงเจ๊
เฮ้ยเรื่องเงินไม่ติดว่ะน้องเขาไม่มารอเอาเงินกับแกแน่
งั้นขอพิสูจน์นิสัยทั่วไปว่าเป็นคนยังไง เฮ้ย
เฮ้ย
หล่อนใช่ไหมที่แย่งผัวฉันไปอ่ะ
พี่เป็นใครอะคะ
ทำเป็นจำไม่ได้อย่างนี้มันต้องตบสั่งสอน
เฮ้ยพี่ก๊อฟ
พี่กอล์ฟพี่
พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟ น้องส้มโอ
คะ
น้องส้มโอต่อยพี่ก๊อฟทำไมอ่ะ
เพื่อนพี่จวบเหรอคะ
ใช่
ส้มโอขอโทษค่ะพอดีว่ามันเป็นสัญชาตญาณในการป้องกันตัวของส้มโออะค่ะ
อ๋อ จวบลืมบอกทุกคนไปครับว่าน้องส้มโอเนี่ยเขาชอบออกกำลังกายด้วยการต่อยมวย
แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะเป็นความควายของพี่ก๊อฟมันเองมันบอกว่าจะมาพิสูจน์นิสัยน้องเขาแต่พิสูจน์ด้วยการจะตบน้องเขาเนี่ยอีบ้า
เดี๋ยวนะคะ พิสูจน์ พวกพี่ๆกำลังจะพิสูจน์อะไรส้มโอเหรอคะ
พี่น้องครับ ผมบอกตรงนี้เลยนะ ถ้าใครแกล้งผมแล้วผมตื่นมาเจอตัวเองนอนในโรงแบบนี้ผมช็อกตายจริงๆนะพี่น้องครับ และบอกตรงนี้อีกทีหนึ่งถ้าโกรธกันแค่ไหนก็อย่าแกล้งกันถึงขนาดนี้เลยนะครับพี่น้องครับ
ถามจริงพี่ต่อมึงโรคจิตป่ะเนี่ย
แล้วที่ผ่านมาว่าเราจะสั่งสอนพี่มันแต่ละทีมันเคยจำไหม มันก็ต้องเจอแบบนี้แหละ ทุกคนตามที่คุยกันไว้เดี๋ยวพอส่งซิกร้องไห้ฟูมฟายแบบที่เราคุยกันไว้เลยนะ แล้วเดี๋ยวดูเรื่องมันจะเป็นยังไง จะปลุกมันเดี๋ยวนี้แหละ พร้อมมา
เดี๋ยวอะไรวะ เฮ้ย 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 เฮ้ยกูยังไม่ตายเฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ย ช่วยด้วย เฮ้ย
ไปสู่สุคตินะพี่ยม
โอ้ยกูยังไม่ได้ไปไหนกูยังอยู่ ใครก็ได้ช่วยทีช่วยด้วย เฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ย
พี่ยม มึงไม่น่าตายเลยแล้วต่อไปนี้ใครจะอยู่เป็นเพื่อนทำชั่วกับกู
ไอ้วะกูจะไม่ตายมึงได้ยินไหมเปิดฝาโลงให้หน่อยเฮ้ย เปิดฝาโลง
ไอ้ยมมึงอะทำชั่วไว้เยอะนึกถึงพระเอาไว้นะครับพี่น้องครับมึงจะได้ไม่ต้องไปนรก
โอ้ยอู๊ดกูยังไม่ตายอู๊ดเปิดฝาโลงให้หน่อยอู๊ดเปิดฝาโลง
ตีกันป่ะ มันโวยวายขอให้เปิดฝาโลงใหญ่เลย
เฮ้ย ผมนึกออกแล้ว เราแกล้งทำท่าเหมือนจะเปิดแต่ไม่เปิดดีไหม
ดีครับพี่น้องครับมันจะได้ดีใจ
พี่ต่อ ผมว่าเราเปิดโลงดูหน้าพี่ยมมันเป็นครั้งสุดท้ายดีไหม
ดีดีดีไอ้วอกดีเลยวอกเปิดเลยมึงจะได้เห็นว่ากูยังไม่ตายไงวอก
ไอ้วอก มึงจำที่สัปเหร่อเขาบอกไม่ได้เหรอว่าถ้าเกิดเราไปเปิดโลงศพคนที่ตายแบบพี่ยมเนี่ยมันเฮี้ยน
กูตายแบบไหนเนี่ย
เออนี่พี่น้องครับถึงมันจะเฮี้ยนแค่ไหนนะเราก็ควรเปิดดูหน้ามันเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าวะพี่น้องครับ
มึงเปิดเลยอู๊ดกูยังไม่ตายอู๊ด
ไม่ได้หรอกพี่อู๊ด ผมรู้ด้วยว่าพวกเรารักพี่ยมมากแต่เราควรจะทำตามที่ผู้ใหญ่เขาพูด
ผู้ใหญ่คนไหนเป็นคนบอกมึงว่าเดี๋ยวถ้าเกิดกูหลุดไปได้กูจะไปกระทืบปากมัน
เฮ้ย ใครไปดูเจมินหน่อยเถอะวะเพราะพอได้ยินว่าเรากำลังจะเผาพี่ยมแล้วเนี่ยก็เป็นลมไปเลยเผื่อฟื้นขึ้นมาแล้วเราจะได้จัดพิธีเผาได้เลย
มา มึงอย่าเพิ่งฟื้นนะ กูยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย
พี่น้องครับผมว่าเปิดดูมันหน่อยดีไหมครับพี่น้องครับเผื่อมันจะช็อกตายไปจริงๆอะครับ
โอ้ยพี่อู๊ดมันไม่ช็อกตายหรอกไม่ได้ยินนะมันยังโวยวายอยู่เลยเนี่ย ไอ้วอก เจมินฟื้นแล้วเหรอ เจมินฟื้นแล้วพี่ เฮ้ยไปหยุดเจมินไปเลยด้วยอย่าให้ขึ้นมาเพราะงั้นเดี๋ยวถ้าเกิดเจมินมาร้องไห้น้ำตาโดนลงเนี่ยไอพี่โยมมันจะมีห่วงแล้วมันไม่ไปเกิดนะ
ใครก็ได้ช่วยที ช่วยด้วย